ในข้อที่แปดนะครับเขาบอกว่านักเรียนคนหนึ่ง สอบครั้งแรกนะครับสอบครั้งที่หนึ่งได้เก้าสิบสามคะแนน สอบครั้งที่สองได้เก้าสิบห้าคะแนนนะครั้งที่สามจะต้องได้อย่างน้อยกี่คะแนน ถึงจะทำให้ค่าเฉลี่ยสามครั้งไม่น้อยกว่าเก้าสิบ เอ่อคำว่าไม่น้อยกว่าเนี่ย คำว่าไม่น้อยกว่ามันไม่ได้แปลว่ามากกว่านะครับ สถานะในการเปรียบเทียบมันมีอยู่สามอย่าง มากกว่าน้อยกว่าเท่ากับ นะ ไม่น้อยกว่าก็คือน้อยกว่าเนี่ยไม่เอา ดังนั้นคำว่าไม่น้อยกว่าจึงมีความหมายเหมือนกับมากกว่าหรือเท่ากับครับ นะ สรุปนะไม่น้อยกว่าก็คือ มากกว่าหรือเท่ากับ นะอย่าเข้าใจว่าไม่น้อยกว่าคือมากกว่านะ อ่ะโอเค เขาอยากรู้ว่าครั้งที่สามต้องทำให้ได้ เท่าไหร่ใช่ไหมครับ งั้นสมมุติครั้งที่สามทำได้ x คะแนน นะ เงื่อนไขคือค่าเฉลี่ยต้องไม่น้อยไปกว่าเก้าสิบ ค่าเฉลี่ยก็จะถูกคิดมาจาก คะแนนครั้งที่หนึ่ง บวกคะแนนครั้งที่สอง บวกคะแนนครั้งที่สาม แล้วหารด้วยสามนี่แหละคือค่าเฉลี่ย โอเคไหมครับเนี่ยตรงนี้คือค่าเฉลี่ยของสามครั้ง นะค่าเฉลี่ยสามครั้งต้องไม่น้อยกว่า ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับไม่น้อยกว่าเก้าสิบเนี่ยครับ จะเขียนออกมาได้แบบนี้ครับ ค่าเฉลี่ย เอาผลบวกของคะแนนแต่ละครั้งทั้งสามครั้งหารด้วยสามเมื่อจะกลายเป็นค่าเฉลี่ยนะ ไม่น้อยกว่าก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ ไม่น้อยกว่าเก้าสิบ อืม โอเค ตรงนี้รวมกันนะก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะ x บวกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดหารด้วยสาม มากกว่าหรือเท่ากับเก้าสิบ นะเอาสามคูณเข้าไปทั้งสองข้างอะสมการเนี่ยเวลาคูณหรือหารด้วยจำนวนที่เป็นลบ มันจะต้องกลับทิศทางเครื่องหมายแต่ถ้ามันคูณหรือหารด้วยจำนวนที่เป็นบวกมันไม่ต้องกลับทิศทางเครื่องหมายครับ เนี่ย เราเอาสามคูณเข้าไปทั้งสองข้างนะที่เด็กๆบอกว่าอ๋อย้ายสามอ่ะไอ้คำว่าย้ายสามที่ว่าเนี่ยแท้ที่จริงก็คือการเอาสามคูณเข้าไปทั้งสองข้างครับ นะ เป็นการคูณด้วยจำนวนชนิดบวก นะครับดังนั้นอสมการมันถึงไม่ต้องกลับทิศทางเครื่องหมายนะครับ นะแต่ถ้าเราคูณด้วยจำนวนชนิดลบ นะคูณหรือหารด้วยจำนวนชนิดลบ อสมการมันจะต้องกลับทิศทางเครื่องหมาย มันจะต้องกลับมาเป็นแบบนี้ นะ งั้นตอนนี้เราจะได้ x บวกหนึ่งร้อยสิบแปดเอ่อขอโทษหนึ่งร้อยแปดสิบแปด มากกว่าหรือเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบ ย้ายหนึ่งร้อยแปดสิบแปดไปลบ อันนี้ก็จะ มากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบสอง คำว่ามากกว่าหรือเท่ากับแปดสิบสองเนี่ยแปลว่าเป็นแปดสิบสองพอดีก็ได้ หรือมากกว่านั้นก็ได้ โอเคนะครับ นะสมมติว่าคะแนนนั้นเป็นจำนวนเต็มแล้วกันนะถ้าคะแนนเป็นจำนวนเต็มเนี่ย x ก็จะเป็นแปดสิบสองได้ครับ แปดสิบสามได้ครับแปดสิบสี่ได้ครับไปเรื่อยๆครับจนถึงคะแนนเต็มเลยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้อยที่สุดก็คือแปดสิบสองนะครับ นะครั้งที่สามต้องทำให้ได้อย่างน้อยที่สุดกี่คะแนน เพราะฉะนั้น น้อยที่สุด ครั้งที่สาม ต้องทำให้ได้ อย่างน้อย แปดสิบสองคะแนน นะน้อยกว่าแปดสิบสองไม่ได้ ได้ แปดสิบเอ็ดจุดเก้า ยังไม่ได้เลย นะ ถ้าเกิดคะแนนเขาเป็นทศนิยมได้เงี้ย แปดสิบสอง แปดสิบสองจุดหนึ่ง แปดสิบสองจุดสอง แปดสิบสองจุดสาม อะไรพวกนี้ได้หมดนะ โอเคนะครับ นะมากกว่าหรือเท่ากับแปดสิบสองนะ คะแนนน้อยสุดจึงเป็นแปดสิบสอง